คลิปนี้นะฮะ ต้องฟังกันหน่อย คาดเข็มขัดก่อน เพราะว่าได้ยินมาหลายๆเสียงหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเอ๊ะทำไมติดเทอร์โบ รถพิกัดขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นที่น้าแจ่ม AZC เนี่ย ทำไมตั้ง 69,000 ล่ะ ที่อื่นก็ติดเทอร์โบกันเนี่ย 30,000 กว่าบาทเอง เอางี้ครับถ้าคนคิดเป็นนะ ก็จะเข้าใจครับ เราลองคิดง่ายๆตรรกะง่ายๆนะครับ การติดเทอร์โบเนี่ยคุณไปติดร้านเอาร้านที่มีคุณภาพหน่อยนะครับร้านที่มีคุณภาพเนี่ยชุดเทอร์โบเนี่ยต่ำกว่า 30,000 ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะโดนชุดเทอร์โบเนี่ย 30,000 กว่าบาทในการทำเทอร์โบติดตั้งเทอร์โบแต่ละอย่างครบชุดเนี่ย 30,000 กว่าบาทโดยที่ อาจจะเป็นของเก่าเชียงกงเอามาผสมปนเปกันหรือของใหม่บางชิ้นนะฮะ งานก็อาจจะเป็นงานเชื่อมงานตัดงานต่องานไม่สวย หรืออาจบางทีแม่งล่อสแตนเลสทำเลยท่ออินเตอร์นะครับ คุณก็ต้องมาโดนหัวฉีดอีกหัวฉีดใหม่ชุดหนึ่งสำหรับประมาณ300ปลายๆหรือ400กว่าซีซีเนี่ยคุณโดนอีก 5,000 กว่า คุณโดนละ 40,000 40,000 คุณโดนกล่องใบหนึ่งเนี่ย10,000 กว่าบาท หรือถึง 20,000 คุณรอดไปแล้ว 60,000 นี่ยังไม่รวมปีกย่อยเล็กๆน้อยๆอีกมากมายก่ายกองนะฮะไหนจะค่าจงค่าจูนนู่นนี่นั่น ผมทำ 60,000 ปลายๆ นะฮะ 69,000 อย่างเงี้ย สำหรับรถพิกัดนี้ ผมรับจบหมด ไม่ว่าจะเป็นงานเทอร์โบดัดทรายไร้รอยคอดปัดเงาสวยงามของทุกชิ้นใช้ของใหม่หมดมือหนึ่ง กล่องก็มือหนึ่ง จูนเนอร์จบที่ผมหมดทุกสิ่งอย่างรวมทั้งความรับผิดชอบ งานชัดเจนออกไปเป็นร้อยร้อยคันแรงม้าชัดเจนวิ่งถนนให้ดูชัดเจนทุกคัน แพงเหรอครับ ถ้าคุณใช้เงินเป็นถ้าคุณบริหารเวลาของคุณดีกว่าที่คุณจะต้องไปวิ่งรอกวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปอู่นั้นวิ่งไปจ้างคนนี้เวลางานไม่ดีเนี่ย tuner เขาจะโทษชุดเทอร์โบของคุณ เทอร์โบไม่ดีเปล่าพังหรือเปล่าเคยมีใครรับจบไหม คุณยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ทำเทอร์โบไปไม่ดีไม่โอเคเขาก็โทษ tuner tuner จูนไปไม่ดีไม่เลวไม่ได้เรื่องพังเขาก็โทษชุดเทอร์โบ ที่นี่ไม่มีนะครับที่นี่รับจบที่เดียว Asset AZC จอดแล้วจบ นะครับอ่ะวันนี้ส่งรถอีกหนึ่งคัน GK Turbo ป้ายแดง บูทตาม step ที่เครื่องมันควรจะเป็นนะฮะ อ่ะลองดูเดี๋ยวผมขอไปพลิ้วๆนะฮะ แผ่นใต้ท้องหลุดที่ความเร็ว 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกคันมาตรฐานโลกสำหรับแจ๊ส GK จบไหมจ๊ะ เร็วไหม เครื่องเดิมนะครับ ไส้เดิม เซ็ตโบ AZC นะแจ่มจัดให้กล่อง Data Tech Standalone นะฮะ เนี่ย ผมทำงานขับช้าๆ ก็เงียบๆ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระเด้า ไม่มีมาแวด ไม่มีแว้น คุณอยากซิ่ง คุณก็ซัด ใช่ไหม แค่นั้นเอง ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ รับแฟนได้ รับเมียได้ รับลูกได้ ซิ่งได้ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มสบายนะจ๊ะ จุ่มบุ๋ย เพราะฉะนั้น มีเงินใช้ให้เป็นครับ เวลาเอาไปหาเงิน แล้วมาให้คนที่ไว้ใจได้ทำดีกว่าครับ นะจ๊ะ และอย่าลืมนะฮะ เทสรถ หรืออะไรก็ตาม ถนนต้องว่างแบบนี้นะครับ อย่าไปซิ่งในที่ที่คนเยอะๆนะครับ สวัสดี โอเคนะ จ๊ะ จุ่มบุ๋ย ตอบคำถามให้แล้วนะครับสำหรับทุกคนที่สงสัยสวัสดี